มื้อนี้เฮียนิกรเพิ่นมาซอย ดูดน้ำใส่หนองเนาะ มาเบิ่งกันเนาะอันนี้แม่น หาก็ซื้อหอยโข่งมาใหม่ ลองต่อเบิ่งนี่น้ำสิขึ้นบ่นี่นะ มือใหม่เด้อมือใหม่เด้อเด้อ
ลงช่อง YouTube อ่ะ
เออ นี่ ท่อดูดตัวนี้มันสี่เมตร ดูดขึ้นมา มาเบิ่งกันเนาะว่า น้ำว่าน้ำจะขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะ
มาสมมาเสีย
สร้างนี่ก่อน จาก ห้องนี่ไปหาน้องนี่ก็ ประมาณอยู่ หกสิบเมตร ท่อทรงแม่น ได้ต่อ เฮ็ดสองท่อเนาะเพราะว่ามันบ่พอท่อตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี้กำลังเกียม กาเกียมกาเกียมกำลังคิดดูด ป้านห้องให้รถเที่ยว ติดตามชมกันว่าน้ำขึ้นหรือบ่ขึ้น
มาพันอันนี้
เอาตอนนี้ ปลายน้ำเนาะ ก็ออกประมาณนี้ เดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงห้องใหม่เพราะว่า มันสั้นเกินไประดับน้ำมันค่อย โดยสร้างนี่ก่อนผู้เก่า เพราะว่า ตัวหอยโข่งเขานี่มันปากแปดสิบ แต่ว่าท่อทรงออกมานี่มันจะมีอยู่สองตอนเนาะ ตอนหนึ่งกับตอนแปด สายแปดสิบ แต่มาหาตัวนี้นี่มัน ปากร้อยนี่ท่อร้อยเนี่ย ปริมาณน้ำมันก็จะออกค่อยเนี่ย แล้วก็ ท่อก็มีปัญหา อ่า ลมมัน ท่อมันหัวมันหยัง มันก็สินั่น น้ำเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ้ง จากนาวานเป็นยังไงจาก เฮา พาไปเบิ้ง ตัวจากเนาะว่า เป็นยังไงโอ้แต่ว่าน้ำนี่ก็ ออกแห้งอยู่แต่ท่อมันก็ อย่าขาดซึมเนี่ยดิ พอได้อยู่พอได้อยู่ตัวนี้นะ แต่ส่วนนี้ไปมัน ท่อแปดสิบกับท่อร้อยมาต่อกัน น้ำก็จะออกคอยนะ อย่าไปเบิ่ง ไปเบิ่งจากควนตกตกอยู่ จากตัวนี้เป็นจากเก่าจากเก่าเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเนี่ยมันลูกสูบมันล้ม ส่วน อยากควนอยากใดหน่อยนึง ประมาณนี้ พอดูดออก เข้าหัว อ่ะมาเบิ่งระดับน้ำเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง ในการดูด ถือว่า ได้หลายพอสมควรละ ดูดมื้อเช้านี้ ประมาณเจ็ดโมงเช้า ระดับน้ำก็ขึ้นมาหลายเติบ คาดว่า ชัวดูดฮอดมื้อแลงนี่ก็ได้ประมาณหม้องเพียงแอวเนาะ ระดับน้ำก็สิประมาณนี้เนาะ ออกจากปากท่อ อ่า ไหลลงไป ถือว่าได้หลายพอสมควรแล้ว มื้อนี้ถือว่าได้หลาย ฮอดแลงนี่ก็สิ ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือ ระดับเอว อู้ไหลมาเลยคุณ อ่าหกสิบเมตร ที่เราดูดมาใส่อยู่ปากห้วยมาฮอดหนอง อ่ากับจักอ่าปากสามนิ้ว หอยโข่งที่เราซื้อมาหั่นเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ เจ้า